ครับทุกคนผมก็ได้เก็บผักกรุดมานะครับผักกรุดสวยมากทุกคนนี่ ได้แล้วมื้อหนึ่งนะครับทุกคน okok เราเดินทางต่อดีกว่า สวัสดีครับขอสวัสดี PFC ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ผมก็อยากพาพี่ๆเข้าป่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยจะไปไหนไปทำอะไร ยังไงเนี่ยอยากให้พี่ๆเพื่อนๆก็รอติดตามผมไปด้วยกันนะครับ ว่าเราเนี่ยจะไปเจออะไร ยังไงนะครับหรือว่าจะไปใช้ชีวิตในป่ายังไงนะครับ ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยรอติดตามไปดูนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอตัวแล้วก็ออกเดินทางเลยดีกว่า ครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะมาทำกาโคกาข้าวกินที่นี่นะครับแล้วก็อาจจะทำที่พักนิดนึงนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาก่อฟืนก่อไฟกันดีกว่า ขอกาแฟมา ฮะ ไอ้สิ่งอย่างนั้นapa โอ้ค่ะเอาแค่ดูเยจ้ะ ตะดอกโพยนี่บ้าหมอ ตะดอกโพยนี่แบ๊นะ ไรเวียบ้าแบ๊ยะหรอ ครับทุกคน ลิงตัวนี้ผมได้ยินเสียงนานแล้วนะ ผมว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันเสียขึ้นไปนู่นเลยนะครับพี่ๆผมได้ยินเสียงเกือบเป็นชั่วโมงแล้วนะครับมันอยู่กับที่นั่นแหละ ตัวอื่นก็ไม่มีเสียงนะมันเสียงอยู่ตัวเดียวนะ น่าจะเป็นลิงหางยาวนะครับ นั่นนะ อ่ะโอเคทุกคน มึงช่วยอะไรกูฮะ ฮะมึงออกหากินไกลๆได้ป่ะ ฮะ มึงเกะกะเกะกะอยู่เนี่ย ฮะ มึงขึ้นไปดูลิงนี่มันเป็นอะไรวะ ฮะ มึงลองขึ้นไปดูนี่มันเป็นอะไร ครับทุกคนตอนนี้แคร่เล็กๆของผมเนี่ยได้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคเลย ก็นั่งพักผ่อนสบายนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกินกันดีกว่า ครับทุกคนนี่ก็เก็บผักมาได้เยอะเลยนะ แล้วก็ผักกรุดด้วยผักกรุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้มกินนะครับทุกคน เพราะว่าไม่มีอะไรกินเลยนะครับ น่าจะต้มผักกินนะครับอ่ะโอเคทุกคน เสียลิงตัวเนี้ยผมว่าน่าจะมีปัญหานะ ผมไปหารอบหนึ่งแล้วทุกคน ไปหาไม่เจอนะ พอผมเดินขึ้นไปก็เสียเงียบไปเลย อ่ะโอเค เอ๊ะ เอ๊ะ เอีย กันที่ใครนาทีจะดอบอ่ะไม่ชื่ออ่ะ ฮะ มากวาดเทเลฟอนเลือกอ่ะไม่รู้ชื่ออ่ะ ครับทุกคนตอนนี้กากข้าวของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กากข้าวของเราเนี่ยมันมีปลาแห้งนะครับแล้วก็ข้าวนะครับแล้วก็ผักกรุด แล้วก็น้ำพริกนะครับนี่ แต่มันเป็น น่าจะอร่อยแหละทุกคน เพราะว่าผมเคยกินก็อร่อยนะครับทุกคนโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า แค่น่ะ
เอาวิมันก็ว่า
เราเอาวิดีโอโอเค
เอาวิดากิน
กินแล้วก็ได้แบบอร่อยเลยตะกุกในตา
เดี๋ยวนี้ดาพูดเขาจะรอ
ฮะ
akuจะได้พูดไปแล้ว
ด้วยนี่ก็ ฮะนะฮะมีนะ
ทำแล้วพัดไป ปลาดาลีเฮว่า วิเกียฟู
<laughs>
เฮที่อะไรละพับพ่อ ที่ใครชอบดูแพ้ เขาว่าวินี่ พวกเราพูดเรื่องนี้เลยย่อ
อืม สดๆอย่างนี้อร่อยนะทุกคน ไม่มีสารเคมีแน่นอนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมานะครับ จากที่ผมได้กินข้าวกินปลาเสร็จ แล้วก็นั่งพัก ใหญ่ๆเลยอะทุกคนนะ คือมันมีพี่อยู่ทางหนึ่งนะครับ ทุกคน สักตัว เต็มตัวเลยอะทุกคน สัก มีรอยสักเต็มตัวเลยนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยได้มาตั้งแต่ผมทำแคร่นะครับ เขามาได้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเขาก็ไป สักพักหนึ่งเขาก็มาอีก นะ สักพักหนึ่งเขาก็มาแล้วก็ไปอีก อีกสักพักหนึ่งเขาก็กลับมา กลับมาทีนี้ มันไม่ยอมไปนะครับ ทุกคน มันไม่ยอมไปก็เลยผมดูท่าไม่ดีนะครับ ก็เลยผมบอกว่า ผมจะออกเดินทางไปก่อนนะ แล้วก็ให้พี่ ผมบอกพี่คนนั้นว่า อยู่นี่แหละ เดี๋ยวผมจะไปก่อน นะ ผมโกหกอย่างนั้นนะครับ แต่อันที่จริงผมแอบกลัวเขานะครับทุกคน ผมบอกเลยว่า คือมันเฝ้าผม ผมชวนกินข้าวก็ไม่กินนะครับ ชวนกินอะไรเขาก็ไม่กินสักอย่างอะทุกคน เขาก็นั่งดูผมอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้ว่าเขาไม่เต็มหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับทุกคน แต่ยังไงก็ตามนะครับ เพื่อความปลอดภัยในตัวของผม ผมก็ปลีกตัวออกมานะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะต้องขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอครับผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ